คนขับรถเมล์ลองลองลองเช็คให้หน่อยไปโรงพยาบาลไหนเขาไม่ได้ตังค์ ครับ อ๋อเบื้องต้นที่รับแจ้งนะครับ คือมันมีรถตกถนนแล้วก็ กู้ภัยก็มาช่วยดึงรถขึ้นมาแล้วก็ก็ตั้งกลวยอะไรปกติก็เปิดสัญญาณปกติ ตอนนี้รถเมล์ก็มาจากรับคนงานจะมาส่งที่บ้าน แล้วก็มาประสบเหตุตรงนี้ครับ
ซ้อนเหตุกันเข้าไปอีก
ครับผมครับผม
ตอนนี้เบื้องต้นคนเจ็บเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณที่เช็คมากับรถรถรถเมล์นะครับ ประมาณสี่สิบคน มาจากรถเมล์สี่สิบคนเสียชีวิตคาดว่ารถรถที่ตกถนนคันแรกคือเสียชีวิต เป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
รถกระบะฟอร์ด
ครับผมครับผม
เสียชีวิต
ครับ
ส่วนอีกคันหนึ่งที่ขับตามมากรุณาขึ้นรถของตนเองแล้วกลับบ้านได้เลยนะคะพรุ่งนี้จะแจ้งข่าวทุกเรื่องให้ทราบ พนักงานคันที่มีอุบัติเหตุมารวมกันตรงที่พี่อยู่นะคะ เห็นเห็นไหมคะมายืนรวมกันเลยค่ะขอขอให้มายืนตรงนี้ให้หมดนะคะขอเช็คชื่อหน่อยค่ะ สีดำนะคะน้องสีดำมาเลยค่ะขอเช็คชื่อหน่อย
ตรงสปอร์ตไลท์บอกตรงสปอร์ตไลท์เลย
โรงพยาบาลไหนเนี่ย
อ่าใครที่
เนี่ยพี่เป็นไรมากไหมเนี่ย ไม่ใช่รถทัวร์ครับรถรับส่งพนักงาน
เราลองดูนี่มีคนอยู่ไหมน่ะ
เนี่ย
รถพี่เหลิมครับ
เหรอ
พี่เหลิมอันนี้รถพี่เหลิมเปล่า
ไปยกขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้ อันนี้เป็นรถฟอร์ดที่เกิดเหตุอยู่แล้ว ใช่ครับฟอร์ดชนกัน นี่เป็นรถตำรวจเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มา วสี่เหตุที่แรกก่อนนะงั้นเถอะแล้วหลังจากนั้นก็เจอรถ รถของ รถเมล์ที่บรรทุกพนักงาน